สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมะนาวก็จะได้ไปเที่ยววัดอรุณนะคะ คือโชคดีอีกแล้วคือความตั้งใจของน้องมะนาวว่าจะไปเที่ยววัดนะคะ ที่ในกรุงเทพนี่แหละ ไม่วัดอรุณก็ หรือว่าสนามหลวงนะคะ คือโชคดีมาก <laughs> My darling thank you ขอบคุณ
My Bile.
My village <laughs> ชุดน้องมะนาวก็น่ารักเรียบร้อย เปลี่ยนเปลี่ยนลุคบ้างนะคะ ไอโซเฟอร์ห้าสิบไปใส่มือนี้
ไปนี่ครับ ไอ้วัดอรุณ
<laughs> ดีใจ ดีใจนะคะ
มื้ออื่นแล้วจะพาไปตลาดน้ำ
ตลาดน้ำเอ่อราชบุรีบ่
มื้ออื่น เออ
ไปนั่งสร้างบ่ผู้บ่าวอยากไปนั่งสร้าง
แมนไอชี go to tomorrow floating market
Ah, okay, okay.
Yeah.
<laughs> You want to go now?
Elephant
Yeah.
<laughs>
ไปเมื่อเดี๋ยวพอแล้วถามว่า
มันสิมันค่ำนะมันบ่ทันบ่ายโมง
ท่าน ท่านอยู่เขาจะไป
เพราะว่ามันหนูเคยไปแล้ว ตอนนั้นไปน่ะฝนมันตก
มันบ่มันบ่
สี่ห้าโมงเขาก็เก็บแล้วได
บ่ มื้ออื่น
โอ้เธอสิไปฮอดมื้ออื่นดีกว่า
มื้ออื่นดีกว่า
แม่นมื้อนี้บ่ทันแล้ว เพราะว่าต้องออกไปแต่เช้า
ใช่เก้าโมงนั่นแล้วเก้าโมง
อืมซื้อตั๋วต่ออีกเลยพ่อ
แต่ต้องเคยชื่อนะ
พ่อคะพรุ่งนี้ไป เอ่อ ไปอะไรนะ ราชบุรีเหรอคะ
อ่า
มื้ออื่นไปราชบุรี
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วบอก
<laughs> ใช่ค่ะ เพิ่นมักเขาเว้าไทยเด้อ
แม่นบอก
เออ เพิ่นว่าข่อยหลงเสียงเจ้าเวลาเว้าไทย เสียงมันเป็นตาสีน่ะนะ <laughs> อุ๊ยบ่